อันนี้ทัวร์ครับกินเที่ยวออนไลน์ครับผมอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำโขงครับเส้นทางมุ่งหน้าไปสปป.ลาวนะครับ ที่โมง <laughs> อีกประมาณสัก40 โลอีกประมงนะ นี่ครับก็จะถึงเขตชายแดนสปป.ลาวกัมพูชาแล้วครับก็เตรียมตัวเดินทางครับอันนี้เป็นบรรยากาศ ระหว่างการอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำโขงนะครับอันนี้ทัวร์มากับดาดาทัวร์นะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศฟ้าใสๆนะครับ 10:30ครับกำลังเตรียมตัวเดินทางแล้ว กะให้ถึงด่านไม่เกินเที่ยงนะแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าลาวครับไปบ้านนากระสังนะครับ แม่น้ำโขงครับดูครับที่สตึงแตงครับเป็นสีแดงๆแล้วก็มีสีดำๆด้านล่างอาจจะเป็น ช่วงน้ำลึกหรือช่วงสลายผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าดูเป็นคนละสีเลย แต่เป็นวิวบนเมฆที่อยู่บนท้องฟ้าก็ได้นะทำให้น้ำตรงนี้ดูแบบมืดเป็นบางส่วน ด้านหน้าครับเป็นวิวสวยๆของเมืองสตึงแตงครับที่อยู่เรียบริมแม่น้ำโขงครับที่นี่สวยมากครับ ยิ่งยามเย็นจะเห็นวิถีชีวิตของคนสตึงแตงหาปลากันเยอะมากๆเลยแล้วก็มีร้านอาหารข้างริมแม่น้ำโขงเพียบเลยยาวเป็น หางว่าวเลยนะครับแล้วก็เช้าๆจะมีตลาดขายปลาริมแม่น้ำโขงด้วยเช่นกันครับก็อันนี้ทัวร์ก็ บอกเรื่องราวประสบการณ์การเดินทางสำหรับคนที่ไม่ได้มีโอกาสเดินทางมาอย่างผมก็ดูไปกับผมนะครับผมไม่ใช่รายการท่องเที่ยวนะผมเป็นนักเดินทางที่ชอบเที่ยวมากกว่านะครับก็อยากจะแชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวให้กับเพื่อนๆได้ติดตามชมอันแน่ออนทัวร์ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับก็ ฝากคลิปนี้ไว้ครับพร้อมกับดาด้าทัวร์นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ครับโดยการ กดติดตามนะ ดาด้าทัวร์ ครับกำลังเรียนถ่ายวิดีโออยู่เลยครับก็ไม่เป็นไรครับถ่ายไปเลยดาด้า ส่วนตัวอันแน่ทัวร์ก็ โอเคถ่ายตัวเองนิดนึงนะ ก็อยู่นี่ครับ ใส่หมวกเตรียมเดินทางใส่แว่นเรียบร้อยแล้วครับก็ ดูสีสันระหว่างการเดินทางไปพร้อมผมได้เลยครับก็ ดูวิวแล้วครับ แล้วก็ จะบอกให้ฟังอย่างหนึ่ง การกินไม่กินข้าววันแล้วมากินข้าวทีเดียวหรือว่าเป็นกินของดองเนี่ยทำให้เกิดอาการถ่ายท้องครับงานนี้นอนซมเลย ออกเลยครับสตึงแตง2 คืนก็เลยไม่ได้ไปลาว ตั้งแต่เมื่อวานแต่วันนี้ไปแน่นอนครับก็คิดว่า ฟื้นแล้วนะก็เตรียมตัวเดินทางต่อครับกินที่นอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์นะ เรากำลังข้ามแม่น้ำโขงบนสะพานข้ามแม่น้ำโขงครับ ของโมสติงแตงครับ ตรงด้านหน้านะครับจะเป็นเกาะที่อยู่ กลางแม่น้ำโขงนะครับมันจะเหมือนประมาณว่าเป็นเกาะส่วนหนึ่งนะครับเป็นเกาะใหญ่ๆเลยแล้วก็แม่น้ำโขงข้ามไปถึงครับ ถ้าดูในจากแผนที่นะที่ดาด้ากับแน่ทัวร์ดูมา คิดว่าไม่ผิดนะ ฝั่งนู้น เห็นไกลๆก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงเห็นไหมครับนู่นอ่ะสีขาว นะครับแม่น้ำโขงดูนี่วิวนี้ครับก็สวยนะ โอเคครับผมลงสะพานข้ามแม่น้ำโขงทางจะไปสปป.ลาวเรียบร้อยแล้วครับ อีกประมาณเกือบ40 กิโลผมจะถึงด่านชายแดนสปป.ลาวแล้วนะครับก็จริงๆอยากจะตามหาโลมาอิรัสวดีครับแต่ว่า คนที่นี่บอกว่าไปอยู่กระแจะหมดแล้วครับสำหรับโลมาอิรัสวดีครับก็ถามใครไม่มีใครรู้เรื่องเลยก็เลยคิดว่า อาจจะต้องมาตามหาทริปนี้ทันไหมถ้ากลับกระแจะทันนะครับหรือไม่ก็อาจจะลองข้ามไปฝั่งลาวแล้วก็ลองดูฝั่งลาวว่ามีไหมนะ เจอด่านครับกินที่รอครับอันแน่นอนครับ มุ่งหน้าสู่สปป.ลาวแล้วครับเราจะไปเจอกันที่บ้านนากระสังครับอยู่ริมแม่น้ำโขงกันนะครับทริปนี้ครับ แต่ต้องปิดกล้องแล้วนะครับเพราะว่าเจอด่านแล้วด่านตรวจคนเข้าเมืองฝั่ง Cambodia โอเค ไปเรื่อยไปเรื่อยก่อน นู่นนะทำเรื่องนู่นนะฝรั่ง ไปทางนู้นที่รถเครื่องจอดนะ มีสินค้าด้วย อันนี้ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับก็อยู่ทางฝั่งประเทศลาวนะครับเพิ่งข้ามจาก กัมพูชามาครับก็มาสู่ลาวตอนใต้ที่จำปาสักนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปบ้านนากระสังนะ ก็ติดตามได้ครับทริปนี้คือทริปนอนบ้านนากระสังหาปลาแล้วก็ไปดูวิถีชีวิตคนลาวครับที่เมืองโขงผมตั้งใจว่าจะอยู่ที่นี่สัก3 วัน 2 คืนนะแล้วก็จะกลับมาใหม่เพื่อจะเข้าไปอำเภอรัตนคีรีนะแล้วก็จะไปกระแจะ ถ้าเวลาไม่พอผมก็จะขึ้นรถเมล์กลับเลยนะก็ปล่อยให้ดากลับเองที่เหลือ <laughs> ติดตามได้ครับก็รถไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวน้อยนะก็ สไตล์ผมมันก็ลุยอยู่แล้วนะก็ เป็นบรรยากาศที่ ผมชอบอ่ะนะร้อนๆเงี้ยลุยๆเงี้ยจริงๆมันไม่ต้องร้อนมากหรอกร้อนมากเมื่อวานก็ ไม่ดีอะนะแล้วก็ไปเจอเย็นเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ ไข้ขึ้นเงี้ยนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองระหว่างการเดินทางด้วยผมก็แนะนำเพื่อนๆว่าเวลามาเที่ยวนะอย่าไปลุยมากครับมันไม่ดีต่อสุขภาพเราแต่ผมมันค่อนข้างลำบากมาตั้งแต่แรกแล้วไงนะมันก็เลยค่อนข้างจะชินชาแล้วก็ ดูกันยาวๆครับทีนี้ครับยังมีอีกยาวครับก็อยู่ที่บ้าน ด่านโทษทีครับด่าน Nongnokkheane ด่านสากล หนองนก ขาเนาะ <laughs> International Nongnokkheane ให้ดูไว้ดูป้ายก็พอแล้วผมก็เล่นไม่ถูกโอเคกินที่นอนออนไลน์กับอันแน่ทัวนั่นไป